สวัสดีครับทุกคนได้เวลาเปิดตัวนักท่องเที่ยวคนใหม่ บางคนออกท่องเที่ยวเพราะตามหาความหมายของชีวิต บางคนรักการท่องเที่ยว บางคนอยากรู้ว่าฉันเนี่ยเกิดมาทำไม แต่บุคคลผู้นี้ครับออกท่องเที่ยวออกเดินทางเพราะมีปัญหาครอบครัว เป็นคนแรกในประเทศไทยที่ไม่ได้อยากเที่ยวครับ แต่แค่อยากออกจากบ้านเท่านั้น เขาเลยเอาวิดีโอของพี่เบนซ์ไกจินให้เมียดู หลังจากนั้นเขาก็ไม่เข้าบ้านอีกเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP 1 ครับ หนีปัญหาครอบครัวทัวร์แปดริ้ว จะเป็นรายการท่องเที่ยวที่ไม่รู้ประวัติสถานที่เลย แต่ว่ารู้ว่าปัญหาครอบครัวของผมนั้นคืออะไร
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีการ วางแผนในการที่จะทำรูปแบบรายการไกลจังไรเดอร์เป็นรูปแบบรายการที่ผมไม่ได้ก๊อปอะไรใครมานะครับ ผมก็คิดเองขี่มอไซค์ท่องเที่ยวไปตามจังหวัดต่างๆ ไม่ได้ลอกใครครับ ก็ขี่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่ voice over อันนี้ผมไม่ได้ลอกใครแล้วแต่การเดินทางแต่ละครั้งของช่วงไกลจังไรเดอร์เนี่ยมันอาจจะต้องมีการวางแผน แล้วคลิปแรกผมอยากให้มันมีการเดินทางที่มันถูกต้องตามหลักของกรมทางหลวงอะจะได้ไม่มีปัญหาต่อไป แล้วก็มาแบนคลิปผมไม่ได้แล้วเนี่ยผมก็วางแผนก่อนจะไปขี่พรุ่งนี้ คืนนี้ผมก็นั่งวางแผนแล้วว่าผมจะขี่ไปไหนมาแต่ผมไม่ได้ลอกนะเนี่ยผมก็ปริ้นแผนที่ออกมาแล้ว แต่ว่าพอดีเครื่องปริ้นเสียหมึกแม่งไม่ออกผมต้องมาวาดทับเอาเนี่ยฮะแผนที่พอจะมองออกไหมครับที่ไหน ถ้ามองออกก็บ้าแล้วครับผมยังมองไม่ออกเลยครับเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงทิศเหนือนี่อันนี้ทิศเหนือติดภูเขาเป็นไงนี่ภูเขามาละ ทิศใต้อันนี้เป็นทะเลละนี่อันนี้ฮวงจุ้ยดีฮะปลูกบ้านน่าอยู่มาก อันนี้ไม่เกี่ยวแล้วฮะบ้าบอตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องแล้วผมไม่ตลกแล้ว อันนี้เป็นแผนที่ที่ผมจะทำการขี่มอเตอร์ไซค์มันอาจจะเป็นการขี่ที่น่าตื่นเต้นสำหรับผมอีกหนึ่งคลิป จากคลิปแรกที่เป็น demo ถ้าจำไม่ผิดนี่ถ้าทุกคนเคยดูจะผมขี่ไปเขาใหญ่อะนี่อันนี้เป็นแผนที่ผมปริ้นเรียบร้อย ตัวเมืองไปไกลนิดนึงฮะตัวเมืองแปดริ้ว ไม่ได้ลอกนะครับ มีการปริ้นแผนที่อะไรมาเรียบร้อยเหมือนกัน คลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้ำมันหล่อลื่นตรามรกตนะฮะในการสนับสนุนการขี่ อาจจะเป็นทริปไม่สั้นไม่ยาวมาก ประมาณสัก 200-300 เมตรนะไม่ถึงกิโลอะไรนี่ฮะ อันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องดีกว่า เดี๋ยวจะตลกไปมั่วซั่วไปสักนิดหนึ่ง อันนี้คือบ้านผม นี่ถ้ามองเนี่ยตรงนี้ใกล้ๆตรงนี้เนี่ยทางรถไฟแล้ว ตลาดบ้านใหม่อยู่โซนนี้แหละ ผมจะเริ่มสตาร์ทจากนี้ฮะบ้านผม การวางแผนสำคัญในการขับขี่ตรงนี้ ผมจริงจังหน่อย อาจจะทำให้ทุกคนเบื่อได้หรือว่าอะไรเงี้ย แต่ผมบ้านผมอยู่ตรงติดถนนนะ ถนนใหญ่ตรงนี้ ถนนสุภกิจ ครั้งแรกของการขี่ ผมขี่ในตัวเมืองแปดริ้วเลย นี่ผมอยู่ตลาดบ้านใหม่นะฮะ ยิงละ ยิงยาวละ เป้าหมายแรกนี่ ทุกคนจะเห็นการมาแปดริ้ว ทุกคนต้องไปสตาร์ทที่นี่ฮะ ผมเริ่ม จุดแรกในการเดินทางของผมคือวัดหลวงพ่อโสธรเราอาจจะไม่ได้เข้าวัดนะเพราะว่าคนเยอะผมไปนี่เลยริมแม่น้ำนี่ช่วงนี้เป็นแม่น้ำที่เขื่อนสร้างใหม่ไปดูปลาดูอะไรกันตรงนี้แล้วผมจะสตาร์ทนี่แหละมาเริ่มที่เขื่อนท่าน้ำของวัดโสธรเสร็จจากวัดโสธรเนี่ยอาจจะ relax สักแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมน่าจะขี่ย้อนกลับมาอาจจะผ่านไปที่ทางถนนใหญ่ฮะย้อนมาเนี่ยวกเข้ามานี่นิดนึงตลาดบ่อบัวตลาดตรงข้ามเลยตลาดบ่อบัวมานิดนึงจะเป็นสถานีตำรวจ ภูธรตัวเมืองฉะเชิงเทรานะปุ๊บฝั่งตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรฉะเชิงเทราอยู่นี้ ร้านบะหมี่ชุนหัวจำไว้นะถ้าสมมติใครมาไม่ถูกในดูแผนที่ผมจะไม่งงละแล้วก็ขี่ผ่านมาตรงนี้แต่ผมไม่ได้ขี่ไปแต่ผมบอกเฉยๆว่าชุนหัวอยู่ตรงข้ามโรงพัก แล้วผมก็ขี่ล่องมาจากวัดโสธรเนี่ยรู้สึกว่าผมจะมีความง่วงหน่อยเลยวัดโสธรมาเป็นถนนเขาเรียกว่าถนน เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงฮะเทพคุณากรเลยมานิดนึงจอดกินกาแฟนี่ตรงจุดนี้ร้านโรเซต้าแปดริ้วเป็นร้านที่ผมคุ้นเคยกาแฟนี่หอมมากแก้ง่วงได้ดีฮะพอเสร็จจากกินกาแฟเนี่ยผม ไปไหนต่อผมขี่อย่างนี้เลยอย่าลืมนะทุกคนการวางแผนเนี่ยสำคัญมากผมออกจากร้านกาแฟผมนั่งสักประมาณไม่เกิน 15-20 นาทีผมขี่จากร้านกาแฟเนี่ยเราออกมาถนนใหญ่ตบเข้านี่แลนด์มาร์กอีกหนึ่งที่ของแปดริ้วสถานีรถไฟจุดที่3นะที่ผมเดินทางไปสถานีรถไฟแปดริ้วก็ถือว่าเป็นพวกฮิปเตอร์ชอบมาถ่ายรูปกันตามสถานีรถไฟนี่ฮะดูจากบ้านผมมาที่โสธรตัดมากินกาแฟปุ๊บวกเข้ามานี่สถานีรถไฟแวะเดินนั่งดูวิวทิวทัศน์สักนิดนึงแล้วก็ เลยมาอีกหน่อยผมอยากเข้าวัดไงมานี่ครับวัดจีนประชาสโมสรเป็นวัดเก่าแก่สมัยร.5 นะถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้ถือว่าเป็นท้องมังกรด้วยที่ความเชื่อเก่าแก่โบราณนะตรงนี้เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ผมแวะสักแป๊บเดียวไม่ได้ถ่ายอะไรมากคือนิดๆหน่อยๆพอผมแวะที่วัดสักหน่อยนึงผมขี่เลาะออกมาทางตลาดบ้านใหม่ขี่ออกไปถนนเส้นด้านหลังนะแล้วก็ไปตัดเลียบคูไปเรื่อยๆปึ๊บจะไปเจอกับจุดที่ผมชอบไปพักชมวิวเป็นสะพานไม้เก่าๆเล็กๆสะพานปูนเนี่ยไม่ใช่สะพานไม้สะพานปูนเก่าๆผมจอดนั่งพักตอนนั้นผมเช็คอุณหภูมิบนถนน41องศาแต่ผมยังนั่งอยู่คิดดูแล้วกันไม่เพี้ยนกับบ้าแล้วนี่ฮะนั่งใช้เวลาตรงนี้ไม่นานสักประมาณครึ่งชั่วโมงชมวิวชมอะไรไปทิวทัศน์เรื่อยเปื่อยจบปุ๊บผมขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่ต่อเลยตอนนี้หิวอะดิพอหิวปุ๊บผมก็ต้องตัดออกมาเรียบมาอีกปั๊บแวะเข้ามาตรงนี้นะไม่งงนะหน้าบิ๊กซีตรงนี้เป็นอีกหนึ่งที่ทุกคนจะรู้จักมากร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ลุงพงเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังนี่ผมจะจบคลิปที่ตรงนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่เติมให้เราได้อิ่มท้องกันแล้วเดินทางกันต่อไปเนี่ยดูจากการวิ่งไม่งงนะครับนี่แผนที่ชัดปุ๊บจากบ้านผมแวะมาที่ท่าน้ำวัดโสธรชมวิวขี่มา ง่วงนิดหน่อยก็กินกาแฟ กินกาแฟเสร็จขับอ้อมไปสถานีรถไฟเก่าเสร็จแล้วเนี่ยยังไม่พอผมพาไปวัดเก่าตรงนี้ เสร็จแล้วมุมส่วนตัวของผมนั่งชมวิวถ่ายรูปมอไซค์โพสต์เฟซบุ๊กปึ๊บเสร็จเนี่ยมีหิวเนี่ยขับอ้อมแล้วอ้อมกลับมานี่พิกซีมาจบที่ร้านก๋วยเตี๋ยว อันนี้คือไทม์ไลน์ทั้งหมดของผมเนี่ยทุกคนอยากจะเข้าใจเนี่ยแล้วก็ร้านชุนหัวจะอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจสถานีเมืองอ่ะน่าจะหาไม่ยากหรอกแต่ถ้ามาก็เปิดประมาณ 4 โมงครึ่ง ถึงประมาณเที่ยงคืน วันเสาร์อาทิตย์รู้สึกว่าบ่อนปิดน้ำซุปยังเข้มข้นเหมือนเดิมฮะเนี่ยนี่คือไทม์ไลน์การขี่มอไซค์เป็น biker มันก็ไม่ได้ยากมากนะฮะต้องลองสังเกตดูเนี่ยแต่วางแผนเนี่ยสำคัญสุดนะครับหวังว่าทุกคนจะไม่ได้อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวขี่รถดีกว่าเจอกันครับ กูเหนื่อยกับมึงว่ะลืมขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะว่า tie-in นิดนึง น้ำมันหล่อลื่นตามรกตนะขอบคุณมากสำหรับการสนับสนุนการเดินทางไม่ต้องเติมมันก็ได้เติมน้ำมันหมูเข้าไปน้ำมันดิเบนซินอะไรก็ไม่ต้องละปะ ได้อะไรแก
น้ำมันหมูเติมทำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ มึงปัญญาอ่อนเลยอันนั้นแผนที่หรือเส้นบะหมี่ก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> ผมก็ใส่หมวกครับตอนแรกผมคิดว่าผมจะเป็นขโมยขโจรแต่ว่า เขาบุคคลผู้นี้ครับแม่หรือว่าผมจะเป็นพี่หนุ่ยไมโครดีนะ
เสื้อยีนสวย
หมวกทหาร ส่องดูสิ หน้าเหมือนทหารเก่าไหม โหนี่หน้าสีหน้าของบุคคลมีปัญหาทางครอบครัวนะครับใส่แว่นปิดสายตาอันเศร้าหมองนะครับ ก็ออกเดินทางง่ายๆ8 ริ้ว
ครับ
ผมบอกเลยว่าขอบคุณวิดีโอที่ได้แรงบันดาลใจมาจากพี่ไก่จินนะ
ครับผมพี่เบนซ์ไกจิน
ครับผมขอบคุณมากที่ทำให้ ผมมีทางออกของปัญหาครอบครัว
ครับ
ผมก็ออกด้วยเดินทางรองเท้าด้วยรองช้างดาวนะครับผม
ด้วยช่าง สีเขียวด้วย ตัวนี้ตัวเล่นไหม
ถุงเท้าก็เหมือนเดิมครับหยิบคู่ไหนได้ก็ใส่ไว้ก่อนผมก็นั่งคิดตลอดเวลานะผมทำอะไรผิด แดดก็ร้อนนะหมายถึง ทุกคนว่าผมควรจะทำอีก EP ต่อไหม <laughs> ก็ขับมาเรื่อยๆครับสังเกตเราผ่าน ตลาดมานี้เป็นตลาดเก่าครับเป็นร้อยๆปีแล้วนะครับ ก็แต่ว่าผมเพิ่งออกจากบ้านมาปีกว่าๆนี่ผ่านวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ
ประมาณ
ก็เดี๋ยวผมว่าจะแวะเข้าไปให้หลวงพ่อเจิมให้หน่อย
ครับ
นะครับผม เพราะว่าดูทรงแล้ว ผมน่าจะอยู่ข้างนอกอีกนานครับ ดูเลยครับคุณผู้ชม ไม่ได้อะไรเลยครับ ข้อมูลสถานที่ผมไม่ให้เลยแต่ผมให้ข้อมูลปัญหาครอบครัวผม <laughs> ผมเดินมาเห็นเด็กผมก็นึกถึงว่าสักวันนึงผมแบบจะมีเด็กบ้างวันนี้ผมก็มีแล้วแต่ผมมีเด็กผิดประเภท <laughs> พี่คนนั้นเขายืนทำอะไรนะเขามีปัญหาครอบครัวแน่ๆเลยหนูรู้ได้ยังไง <laughs> อยากเป็นปลาสวาย พี่อยากเป็นปลาสวาย
คนเหี้ยอยากเป็นปลาสวาย
ถ้าเป็นปลากระเบนฉันก็ดีแล้วฉันอยากเป็นนกฉันอยากเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่อยากเป็นฉัน <laughs> เพราะฉันมีปัญหาครอบครัว วัดก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ ทุกคน ก็วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นวัดประจำถิ่นประจำเมืองของ
จังหวัดฉะเชิงเทรา
จังหวัดฉะเชิงเทราเขานะครับ ก็ดูโทรศัพท์นิดนึงโพสต์นิดนึงว่าเฮ้ยผมอยู่ที่นี่นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเมียจับได้ เปิดแว่น <laughs> ดูครับผมก็ติดกล้องครับตามล้อตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมไปเกมตรงที่เมียติดกล้องหน้ารถ ผมก็เลย จำจนตายอ้าวถึงร้านกาแฟทำไมร้านเล็กจัง
ไม่ใช่นะศาลพระภูมิ
<laughs> อ๋อ แล้วเล่นต้นไม้อันนี้ถ้วยนะครับก็เป็นร้านลงคั่วนะครับลงคั่วกาแฟนี้ชื่อร้านอะไรนะพี่
โรเซตต้าครับแปดริ้ว
โรเซต้านะครับแปดริ้วก็โอ้โหยูนิฟอร์มคุ้นๆนะ
นั่นมันฟู้ดแพนด้าครับไม่ใช่โรเซตต้ามารับออเดอร์เหมือนกัน
อ๋อมารับ ก็กาแฟครับคาปูช็อตหนึ่ง แวะกันได้นะ ก็ อร่อยมาก
ครับ
โรเซต้าเป็นกาแฟแชมป์โลกนะครับ ดูครับคนนี้เป็นคนชงกาแฟนะครับผมเป็นรูปปั้นเขา ไม่น่าใช่นะ
เหมือนไม่ใช่
<laughs> อย่าไปเหม่อเดี๋ย <laughs> เราอย่าไปเหม่อเดี๋ยแสงไฟ ทำให้ผมได้คิดถึงความหลัง แสงไฟทำให้ผมตาแข็ง
ก็กาแฟแก้วสองแล้วไม่แข็งได้ไงอ่ะ
ผมกินกาแฟเพื่อออกเดินทางเพื่อลืมความหลังเพื่อลืมปัญหา จิบกาแฟแล้วผมว่าจะไปอ้าวแต่ผมหลับ
อ้าว
<laughs> กาแฟทำอะไรผมไม่ได้ โหยเฮีย
โอ้ย ยังไม่หลับเอาจริงอ่ะ
อันนี้มันกินกาแฟหรือไม่กินโค้กซีโร่เนี่ย นี
นี่่
ตาแดงๆ ผมเดินมาถึงที่
อันนี้ที่ทางรถไฟ
ทางรถไฟนะครับ มาตามหาไก่ย่างหาดใหญ่แต่ลืมไปผมอยู่ฉะเชิงเทรา
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะครับ ดูตุ๊กตาครับผมเห็นตุ๊กตาแล้วผมนึกถึงตอนเด็กครับ ผมตอนที่ผมยังไม่มีครอบครัวผมก็เดินไปถามว่าเอ๊ะ ป้าครับผมตั้งกล้องสวยไหมโอ้ยสวยมากเลยหนู <laughs> ผมตั้งนี่ก็เป็น โอ้เมื่อกี้ซัดกาแฟนี่ตบโอเลี้ยง
ตบโค้กตบโค้ก
ก็จะขอบุหรี่ลุงลุงบอกว่าขอแลกกับหมวกกันน็อกผมก็เลยไม่ดูดเลยนะครับ ดูทรงแล้ว ผมก็นั่งครับผมอยากจะใช้ชีวิตแบบ ไม่มีอะไร
ครับ
นะครับ แล้วทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้อยากแล้วเพราะผมไม่มีอะไรเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็นตารางครับ
ตารางการออกเดินทาง
ตารางการออกเดินทางครับไม่ใช่คุกตารางนะครับสะพานก็ไม่รู้ทำไว้ทำไมนะฮะ
ครับ
หลังคาไม่มีนะครับ ก็ เป็นสถานีเก่าแก่นะครับใครอยากมาถ่ายรูปก็ได้ที่นี่
สวยงาม
สวยงามมาก นะครับ
ส่งฟรีด้วย
ส่งฟรีทุกร้านนะครับผมไม่ใช่นี่หว่า
ครับ
<laughs> ค่าอาหารถูกกว่า อ๋อมี foodpanda อันนี้ Rabbit Panda เอ้ย Rabbit Food อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อันนี้นะครับก็ผมก็มาดูนะครับผมก็ไม่รู้ขับมอเตอร์ไซค์มาทำเหี้ยอะไรมาดูตารางรถไฟ
มันเอามอไซค์ขึ้นรถไฟได้
เนี่ยครับผมก็เดินขึ้นไปถาม ผู้โดยสารว่าเฮ้ยผมตั้งกล้องเท่ไหมอะไรเงี้ย
ใช่
พอเดินกลับมาอีกทีกล้องผมก็ไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> เราอย่าไปนิ่ง <laughs> เราอย่าไปนิ่งเนี่ย
เอามาสาม เอามาสามกลับไปสอง
นี่ครับก็ทุกคน เดินทางด้วยความหวังนะแต่ใครจะรู้ว่าผมเดินทางด้วยความปวดร้าว
ครับ ด้วย แล้วพร้อมกับพกปัญหาไปเต็มกระเป๋า
พกปัญหาไป ทุกคนมีปัญหาครับอย่าย่อท้อ ดูอย่างผมสิครับ
ผมตั้งกล้องสวยไหม
ผมตั้งกล้องสวยดี <laughs> ดูอย่างผมสิครับ มี พี่เบนซ์มีและเป็นแรงบันดาลใจของผม
ในการขี่มอเตอร์ไซค์เดินทางครับ
ครับ ก็ ผมไม่ได้อยากหาความหมายของชีวิตครับ ผมแค่อยากเลิกเจ้าชู้ กอดเข่ากอดเข่าไม่ได้ซึ้งนะครับกอดเข่าเพราะว่าเกาแดก
อ่าครับผม
ครับเกาขึ้นครับ
เพราะมันปวดไง
ดูครับคนบ้าเลยตั้งกล้องเดินไปเดินมา <laughs> ไอ้บ้า เพี้ยนนี่มึงเพี้ยนนี่หว่า
ฉะเชิงเทราครับชัดเจนมาก
ก็ คนนี้ครับเป็นคนเดียวที่ปั่นตามรถไฟไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ไม่ว่ารถไฟจะ ไปขนาดไหนแล้วก็มีลุง
วันนั้น
มาซื้อหวย
ครับ
บอกว่า จะเป็นเสี่ย อีกไม่นาน
อืมแล้วเป็นไหม
ตอนนี้เป็นป๋าโมก <laughs> ผมก็ใส่หมวกครับออกเดินทางหลังจากที่นั่งดูชีวิต
ออกเดินทาง
นั่งดูการเดินทางของผู้คนผมก็ออกเดินทางต่อฮะ
ผมก็ขี่ผ่านกล้องไปอีกอ่ะ
ผมก็ขี่ผ่านกล้องแล้วผมก็ขี่ย้อนกลับมาเก็บกล้องมึงบ้าปะวะมึงเป็นอะไรวะอ้น <laughs> อันนี้วัดอะไรครับ
วัดจีนประชาสโมสรครับ
วัดจีนประชาสโมสรครับเป็นวัดที่คนชอบ
เก่าแก่มากสมัยรัชกาลที่ห้า
ก็ยังตั้งอยู่ที่นี่นะครับขนาดรัชกาลสมัยรัชกาลที่5ยังตั้งอยู่ได้คุณอยู่แค่10 ปีคุณอยู่ไม่ได้อะ
ปวดร้าว
<laughs> ผมก็แวะไปนิดนึงครับแล้วก็ออกเดินทางต่อนะครับ
ครับ
เส้นทางนี้มันปวดร้าวมากเพราะมันผ่านบ้านผม
เป็นไงครับวิวสวยไหม
ผมมาจอดที่คลองครับ หวังจะกระโดดลงไปจับปูจับกุ้ง แต่มันแห้งแล้งมากเลยครับ มันเหมือนจิตใจผมตอนนี้ ที่ปวดร้าว ดูเดี๋ยวครับคุณผู้ชมว่าผมเพี้ยนไหมผมตั้งกล้องอีกฝั่งแล้วผมเดินไปอีกฝั่งคุณคิดดูผมเพี้ยนไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยครับผมก็พูดคุยกับ10 ล้อแต่จริงผมเป็นคนขับ10 ล้อเองครับ <laughs> แล้ว
ขับผ่านกล้องตัวเองอ่ะ
ครับขับผ่านกล้องตัวเองผมอยู่ในรถ10
ใช่
ล้อครับ เนี่ยครับผมก็ตั้งกล้องเห็นป่ะตั้งกล้องไหนตั้งกล้องคุณว่าผมเพี้ยนไหมครับ
แล้วผมก็ตั้ง
เนี่ยแหละครับปัญหาครอบครัว ทำให้ผมสติสตังเปิดไปเลยครับคุณคิดดู ผมมานั่งตากแดด
40 กว่า
40 องศาใส่เสื้อยีนใส่กางเกงยีนแต่นั่งตากแดดแล้วตั้งกล้องถ่ายตัวเอง
ตั้งกล้องถ่ายรูปอีก
คุณคิดดูประชาชนได้เลยจากสิ่งนี้ครับเนี่ย ก็ฉะเชิงเทราเป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวนะ
ครับวิวสวยไหม
วิวสวยไหมเห็นไหมน้ำไม่มีเลย พอบทจะมีก็มีซะเต็มไปหมดเลย <laughs> ไม่มีตรงกลางเลยประเทศไทย ฉะเชิงเทรามีที่เที่ยววัดหลวงพ่อโตนะครับผม
ไม่แล้ววัดหลวงพ่อโสธรป่ะ
<laughs> ใช่วัดหลวงพ่อโสธรแล้วก็เป็น
วัดสมาน
วัดสมานนะครับแล้วก็ตามตึกรามบ้านช่องต่างๆที่เป็นเก่าๆตลาดเก่านะครับเนี่ยครับผมก็นั่งเล่นบนสะพาน40องศาเพราะว่า
สวยงาม
พอคนมีปัญหาครอบครัวมันก็
มันจะลอยละ
เหมือนท่ามันจะลอยครับมันจะลอย
มันจะลอยไปเรื่อย
เนี่ยผมก็ขับไปเรื่อยๆครับผมหวังว่าเส้นทางจะให้คำตอบผม เนี่ยครับผมก็จอด เพื่อถามว่าชีวิตคนเป็นยังไงบ้าง
ๆครับ
แล้วคนก็ตอบกลับมาว่ากูจะทำมาหากิน
อืม
มึงไม่ไปถามคนอื่นวะ <laughs> แล้วผมก็มาแวะที่ร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านครับ วันนี้ ร้านกาแฟค่อนข้างจะจรรโลงใจผมแล้วผมก็ขับไปขับมาอยู่แถวนั้นนะครับ
ครับ แล้วก็วนมาเจอร้านประจำ
อันนี้คือร้านก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับที่อร่อยมากเตี๋ยวไก่มะระนะครับ บิ๊กซีซูเปอร์มาร์เก็ตนะ
ครับ
มัน
อยู่หน้าบิ๊กซี
อยู่หน้าบิ๊กซีซึ่งมัน อร่อยมาก ผม รู้สึกว่าจะอกหักหรือว่าจะมีปัญหาหรือว่าผมจะไปมีใคร กี่คนก็แล้วแต่แต่ผมว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องคุณคิดดูผมลากเข้ามาได้
คุณมันแล้วปัญหาชีวิตกูพูดอะไรไม่ได้เลย
<laughs>
มึงสนุกปากอยู่คนเดียวเลยอ่ะ แล้วไอ้นี่บอกอย่าไปนิ่งอย่าไปนิ่งมันพูดที่อะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยครับเปิดมานานมากแล้วเจ้านี้
ครับ
ครับผมก็ ผมอยากให้ปัญหาของผมมันได้ละลายไปกับเอ็นข้อไก่
แล้วก็สะโพก
แล้วก็สะโพกแล้วก็
ครับ
ให้ จิตใจอันต่ำทรามผมนั้นได้ละลายไปกับซุปกระดูกสักทีหนึ่ง
แล้วก็ไชเท้า
นะครับผมหวังว่าชีวิตผมเป็นแบบนี้ แต่ผมก็ทำไม่ได้ครับ คุณชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะไรโอ้โหอยู่ดีเข้าก๋วยเตี๋ยวเฉยเลย <laughs> ผมชอบกินโหระพาเยอะๆนะครับก็เนี่ยการเดินทางเราจะเจอกับผู้คนนะครับ เราจะสู้หน้าคนอื่นได้ทุกคนยกเว้นครอบครัวตัวเอง
ครับ
เพราะว่าเราก็เขินๆอะ เวลาไปเจอใช่ป่ะล่ะ
เข้าปากมึงเชียว เรื่องพวกนี้เข้าปากมึง
<laughs> ก็
ก็เหมือนเดิมครับผมก็ตั้งกล้องแล้วผมก็
ผมก็ตั้งกล้องแล้วก็กินเนี่ยครับผมอ๋อนึกว่าห่อหน้าตัวเอง ผมก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนี้นุ่ม
นุ่ม
แล้วก็ให้เยอะแล้วผมก็กดดูผมก็ยังไม่วายนะผมก็ทักไปเรื่อยๆ บอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่
อืม <laughs> รู้ได้ไงวะ
<laughs> ก็ก๊อปแล้วก็ถ่ายรูปไปเรื่อยๆบอกว่ามาถ่ายคลิป โชว์ถ่ายงาน ว่างั้นเถอะก็มีกี่คนก็ก๊อปไปหมดอะแล้วก็บอกมาถ่ายงานเด็กคนนี้ก็บอกพี่คนนั้นเขาเพี้ยนไปแล้วแน่เลยแม่
อ่า
เอ้ยคนนั้นอ่ะ คนนั้นเขาสั่งอะไรอ่ะพี่คนนั้นเขาสั่งอะไร ดูครับ เขาอยู่กับตัวเองครับ บุคคลอื่นเล่นโซเชียลก็ไม่สน
แต่ผมอยู่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ผมพอละชีวิต
ผมอยู่กับก๋วยเตี๋ยวไก่ครับทุกวันต้องมีสมาธิผมก็เลยเช็คว่าเอ้ยฟันผมมีพริกหรือเปล่าเพราะผมต้องถ่ายรูปโชว์ผู้หญิงอีก 4-5 คน
ใช่เพราะว่าถ้าพลิกออกไปมันจะดูไม่ดี
มันจะยากมากเลยว่าเฮ้ย ใช่ไหม
ใช่
มันจะยากว่าถ้าเราไม่หล่อผมก็สวมแว่นครับแล้วก็ออกเดินทางอีกหนึ่งครั้งครับ คือผมไม่เคยออกเดินทาง เที่ยวใกล้บ้านขนาดนี้มาก่อนนะครับ จริงๆแล้วคือผมสามารถออกมาด้วยบ็อกเซอร์และรองเท้าแตะเลยก็ได้ครับ
ครับ
แต่ทำไมคุณไม่ออกไปเลยโอ้โหคุณแต่งเต็มเหมือนไป
เหมือนขี่ไปนครนายก
บิ๊กไบค์นครนายกอ่ะ <laughs> ผมออกเดินทางอีกครั้ง ด้วยความหวังที่ว่าวันนี้ ผมจะแก้ตัวยังไงดี ผมถึงบ้านแล้ว
ครับ พูดอะไรไม่ได้เลยเรื่องของกู
ขอบคุณ
ขอบคุณวัดหลวงพ่อโสธรครับ
พี่เบนซ์ไกจินที่ให้ inspire นะครับในการออกเดินทางครั้งนี้ผมบอกเลยว่า
แรงบันดาลใจครับ
ชีวิตครอบครัวพี่เบนซ์ไม่ได้ครึ่งผมหรอก
อืม
พี่เบนซ์ต้องเป็นแบบผมก่อน
อืม
การเดินทางพี่เบนซ์ถึงจะ
ไอ้คลิปจบไปนานแล้วเลิกพากย์ได้ยังเนี่ย
ครบถ้วน <laughs> ขอบคุณทุกการเดินทางขอบคุณทุกเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตของออ้นนะครับหวังว่าทุกคนจะเรียกร้อง EP 2 เพราะว่าปัญหาของผมนั้นยังไม่จบไม่สิ้นต้องมีอีกสัก 2-3 EP นะครับ
อืม
ผมว่าทุกคนถึงจะสะใจ
มึงพอได้ยังเนี่ย มึงพอได้ยัง
<laughs> แล้วเจอกันใหม่ครับกับไกลจังปัญหาครอบครัวทำให้ผมต้องออกเดินทางแล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยเหี้ย